สวัสดีสวีดัสนะคะ วันนี้เราจะไปจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ลูกค้าไม่สะดวกมาที่ร้านปกรณ์รถบ้านบริการถึงที่เลยจ้ะไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงสถานที่นัดแล้วนะคะ คือปั๊มปตทสนามช้างนะคะ หรือสนามฟุตบอลของบุรีรัมย์นั่นเองนะจ๊ะลูกค้ากำลังเดินทางมา แล้วก็ไฟแนนซ์ก็กำลังเดินทางมาจ้า เราก็นอนรอจ้ารำรอไปเลยจ้า การจะจัดไฟแนนซ์ได้เช่นเดิมนะคะ เลขตัวถังรถนะจ๊ะต้องชัดเจนเดี๋ยวเรามาขูดกันเลยจ้า สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือเลขตัวถังรถในการยื่นจัดไฟแนนซ์รถจะจัดไฟแนนซ์ได้ไม่ได้ก็คือ อยู่กับตัวนี้เลยจ้า เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราเซ็นสัญญาเสร็จเรียบร้อย ลูกค้าเครดิตไปต่อได้เอกสารครบนะคะ รอแค่ตรวจสอบหน้างานอนุมัติจ้ากลับบ้านกันเลยจ้า นี่เลยเป็นเจ้าโตโยต้ายาริสคันนี้ปี 2015 ตัว E นะคะค่างวดเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นจ้า